ฝันเห็นรองเท้าใหม่ คุณต้องระวังเคราะห์ร้ายที่เกิดแก่คนที่อายุน้อยที่สุดภายในบ้าน สิ่งที่คุณหวังไว้จะได้สมหวัง ก่อนไปฟังคำทำนายฝัน ฝันเห็นรองเท้าใหม่ ฝันว่าเห็นรองเท้าเก่า ทำนายฝัน เลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันว่าเห็นรองเท้าใหม่ ทำนายฝันว่า คุณต้องระวังเคราะห์ร้ายที่เกิดแก่คนอายุน้อยที่สุดในบ้าน สิ่งที่คุณหวังไว้จะได้สมหวัง พูดจาอะไรต้องระวัง เพราะมีคนคอยใส่ร้ายป้ายสีอยู่ตลอดเวลา ดวงด้านความรักคนโสดมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่กับคนที่มีเสน่ห์ในตัวเอง ความรักของคุณมักมาในรูปแบบความเห็นใจซะมากกว่า แต่คุณก็ควรดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความรักหรือความสงสารกันแน่ มีความเสี่ยงที่จะพัฒนาเป็นความแตกร้าว หรือต้องพลัดพรากกันในที่สุด ดวงด้านการงานการเงิน คนที่ทำงานเกี่ยวกับการประมูลจะสำเร็จได้นั้นต้องเข้าหาผู้ใหญ่ใจดีช่วยส่งเสริมดวงให้คุณได้ ระวังเกิดปัญหากับเพื่อนฝูงที่ไปช่วยเหลือแบบไม่มีเหตุผล หากหวังให้เงินเดือนขึ้นตามการเลื่อนขั้นเห็นทีช่วงนี้ต้องรอไปก่อน เลขนำโชค 4 6 0 9 7 2 1 9 8 6 8 ฝันเห็นรองเท้าเก่า ฝันว่าเห็นรองเท้าเก่า ทำนายฝันว่าจะมีโชคอยู่ทางทิศเหนือมาจากคนผิวสองสี จะมีเรื่องร้อนใจหรือไม่สบายใจ มาจากพี่น้องของคุณเอง คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ดวงด้านความรัก คุณควรระวังการมีปากเสียงกับคู่ครองกับเพื่อนบ้านที่อยู่ละแวกเดียวกัน ช่วงนี้ดวงความรักของคุณกำลังเด่น ระวังแฟนเก่าของคุณจะกลับมาขอคืนดีนะ คุณมีดวงที่จะต้องเดินทางไกลในระยะนี้ทำให้คุณมีโอกาสห่างเหินกับคนที่คุณรัก ดวงด้านการงานการเงิน ใครที่กำลังทำเรื่องกู้เงินจากธนาคารระวังเรื่องเอกสาร สัญญาไม่สมบูรณ์ขาดตกบกพร่องทำให้เกิดปัญหาตามมาไม่รู้จบ ใครที่รอผลการสัมภาษณ์งานมีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญาการจ้างงาน หากคุณลงทุนทำธุรกิจกับเพื่อนให้ระวังการโดนคดโกงเกิดขึ้น เลขนำโชค 3 4 5 1 8 5 8 7 9 5 0 7 2 2 8 เพื่อนๆเคยฝันเห็นรองเท้ากันบ้างหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหนลักษณะอย่างไรมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ